ป๊อป ภัทรพล หนุ่มน้อยหน้าใส เจนใหม่มาแรง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
นาทีนี้ไม่พูดถึงน้องป๊อปคงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเจนใหม่ที่มาแรงมากๆในณขณะนี้ น้องป๊อปภัทรพล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับซีรีส์วายเรื่องเมนูลับฉบับแก้มยุ้ย หลังจากนั้นน้องป๊อปก็มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาค่ะ และล่าสุดกับผลงานเรื่องทองประกายแสดค่ะน้องป๊อปภัทรพลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนนานาชาติคริสเตียน และระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยลุคที่เป็นหนุ่มน้อยหน้าใส สดใสหวานๆ ทำให้ตอนนี้เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในโซเชียลค่ะ และฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา หากใครอยากไปติดตามไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของน้องป๊อป แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของน้องไว้ให้ แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องไลฟ์สไตล์ความน่ารักสดใสของหนุ่มน้อยหน้าใสเจนใหม่คนนี้กันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset